องสุ่มอีก ยี่สิบห้า คัมภีร์นะคะ ดูจากการสะสมหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกันที่ยันวะ มาทำการเขียนยันไปแล้วนะคะ มา อันนี้คือจะได้มากกว่า สิบเอ็ด ชิ้นไหม เฮ้ย ทำไมมันออก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรม rov จะมาทั้งหมด สอง กิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมวงแหวนเวทอวกาศเริ่มต้น สามสิบ คูปองเนี่ย แล้วมันก็จะมีไอกรอบอวกาศด้วยนะทุกคน กิจกรรมวงแหวนเวทนะคะ จะอยู่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นร้านค้าพเนจร หนึ่ง คูปองก็จะเป็น สิบแปดถึงยี่สิบสอง นะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมกันให้ดูนะ อ่า ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะคะทุกคน มากิจกรรมเยอะมาก เดี๋ยวจะไปแบบไวๆนะ โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำ ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม rov เพียงใช้ Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาตรง อ่า เราต้องปิดปฏิเสธรับคำเชิญละ เดี๋ยวเรานะคะ มาตรงวงแหวนเวทกันก่อนนะ มาเริ่มกันแบบไวๆนะคะ นี่ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์วรภาซีซั่นที่หกนะ ซึ่งเราทำคลิปสุ่มด้วยนะคะ สามารถไปหาดูได้นะคะ ที่ช่องบอกพิมพ์ไปเลยนะว่า สุ่มกรอบโปรไฟล์คือสุ่มหมดไปเยอะมาก อ่ะ เข้าประเด็นนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น skin ทูเลนสงกรานต์จะออกแนวอวกาศหน่อย แต่เราคิดว่าเดือนเมษาน่าจะมาอีกนะ เพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ ถัดมานะคะเป็น skin ตัวแอดเนสเป็น skin ระดับ limited นะคะ จริงๆ skin มันเป็นสีฟ้านะ แต่อันนี้เราคือเราใส่ชิ้นส่วนประกอบนะคะ ถัดมาเป็น skin ตัว วีลาสนะคะ ตัวเวเลส ค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดขอขออภัยด้วยนะคะทุกคนคือพอดีแล้วก็มึนๆกับชื่ออยู่นะ คือมันหลายตัวละคร เป็นตัวเวเลสนะคะทุกคน เป็น skin ระดับ limited ส้มอ่ะ ไปแบบรวดเร็วนะ ต่อมาเป็นดาซี่นะ limited เหมือนเดิมอ่ะ ถัดมาเป็นตัวเอ็กเนียลอันนี้เป็น skin legend นะคะ แล้วก็ฟอเรนอวกาศของดาว legend เหมือนกัน ฟอเรนเนี่ยเหมือนได้มาในราคาประมาณไม่เกินห้าร้อยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นยานอวกาศนะคะ เป็นชิ้นส่วนมีสูงสุดนะคะห้าสิบชิ้นอ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าใช้กี่ชิ้นในการแลก โหทุกคน แต่ละชิ้นคือใช้เยอะมาก คือตอนนี้นะคะ เรามีอยู่สิบสามชิ้นอยู่แหละ เราไม่รู้ว่ามันจะแลกทันไหม เพราะว่าตอนนี้คือวันที่สิบแปด สิบ วันที่สิบ วันที่สิบแปดแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทันไหมอ่ะ เดี๋ยวนะคะสำหรับใครที่ อยากจะสุ่มนะคะ มีสายฟรีด้วย สามารถนะคะใช้เงินห้าร้อยเนี่ย ของยานอวกาศเนี่ยนะคะ แลกตรงนี้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะกดซื้อไปนะคะสำหรับสายฟรีเป็นชิ้นส่วนยานอวกาศไปปุ๊บ เราทำการ ขอแคปภาพไว้ก่อนนะ เฮ้ย อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้มาแหละกับชิ้นส่วนยานอวกาศแบบสายฟรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะจะมาสอนรับฮีโร่ถาวรกันแบบฟรีๆนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ ให้กดซื้อไปก่อนนะ เพื่อเป็นการ จะได้ในมาในราคาถูกมีมวยด้วย มวยไทย กล่องชกมวยไทยสิบกล่องมันไม่ออกหรอก มันออกยากนะ อืม มานะคะ อันนี้ก็จะมีกล่องต่างๆ ประมาณ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มอันนี้กันให้ดูกันเลยนะคะ เป็นวงแหวนเวทตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบคัมภีร์นะ ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวสุ่มนะ เพราะว่า เดี๋ยวบางตัวก็ยังไม่อยากได้นะ เราจะเก็บ ไอตัวคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยนะคะ ไว้เล่นในกิจกรรมต่อไป เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ จะอยู่ที่ อ่ากรอบไฟกับสกินถาวรนะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ต่อไปยานอวกาศนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อิโมจิเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูนนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งห้า มา ก็ทำการสุ่มไปนะคะ ห้าครั้ง ปึ๊บ นี่โห ดูดี เราทำการวาดยันตามสไตล์ของเรานะ ปึ๊บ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  มา เราจะได้เป็นอะไรนะทุกคน เราจะได้เป็น เฮ้ย ทำไมยานมันออกง่ายจัง เฮ้ย ทำไมยาน ยานอวกาศมันออกง่ายจัง ตอนนี้นะคะได้มา ห้า หก หก ใช่ปะ ได้มาทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ เฮ้ย ทำไมมัน มันออกง่ายจัง ทุกคนมันได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นเลยอะ ถ้าไม่ อุ๊ย ออกโคตรง่ายอะ เดี๋ยวเราจะลอง อ่ะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มอีก ยี่สิบห้า คัมภีร์นะคะ ดูจากการสะสมหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกันที่ยันวะ มาทำการเขียนยันไปแล้วนะคะ มา อันนี้คือจะได้มากกว่า สิบเอ็ด ชิ้นไหม เฮ้ย ทำไมมันออก เฮ้ย ทำไมมันออกง่ายจัง อันนี้นะคะจะได้ไปทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย สิบ สิบ สิบหก ชิ้น โอ้โห ดูดิ เกินไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถแลก skin ตรงนี้ได้แล้วนะ เป็น skin ก็จะมี skin ทูเลน เวเลส อะไรประมาณนี้นะคะ เราคิดอยู่นะ ว่าเราอยากได้เป็น skin ตัวอะไรดี เราอยากได้เป็น skin อ่า เอาเป็น skin ตัวอะไรดีทุกคน เอาเป็นตัวโอเมนแล้วกัน แต่ก็อยากได้เวเลสนะ อ่ะ เอาเป็นตัวโอเมนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ กดแลกไป นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่โอเมนมูนไลท์ อยู่ราคานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าทุกคนเอาไปสุ่มกันจริงๆใช่ไหม จริงๆก็คือ เราก็สอนอันนี้ไปแล้วนะ ไอที่แลกชิ้นส่วนยานอวกาศแบบฟรีๆนะคะ ที่เอาเงินเนี่ยไปซื้อนะ ก็จะได้ไป สิบ ชิ้นแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราสุ่มเนี่ย ครั้งละ ห้า สุ่มครั้งละ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง เราคิดว่าน่าจะหมดประมาณ อ่า เราขอตีแบบราคากลมๆนะคะ จะอยู่ที่ สอง ประมาณ สามร้อย ประมาณ เออ ประมาณ เออ ประมาณ สี่ร้อย คูปองนะคะ สี่ร้อย คูปองเนี่ย น่าจะได้เป็น skin แบบที่เราแลกไปนะคะ ก็จะมี skin ตัวโอเมนอะไรต่างๆนะคะ ตัวดีลักที่มันใช้เหรียญในการแลกเนี่ย แค่ ห้าสิบ เหรียญนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะเบลอๆนะ เพราะว่ากิจกรรมมันตึง กิจกรรมมันตึงเกินนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตรง ตรงนี้นะคะ ร้านค้าพเนจร ก็เหมือนเดิมนะคะ มากับ skin ตัวยอนนะ กับตัวเลเตอร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พูดเลยนะว่าไม่ค่อยน่าสุ่มนะ อีกฝั่งอาจจะเป็นตัวเทลกับตัวลิกเตอร์นะคะ เราพูดเลยมันเป็นกิจกรรมที่เป็นร้านค้าพเนจรที่ไม่น่าสุ่มสุดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่นะคะ สามารถดูราคาคูปองได้ตรงนี้เลย สกินถาวร หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งราคาหมดกระดานเนี่ยยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว คือเราไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมนะคะ สุ่มร้านค้าพเนจรอันนี้เพราะว่าไม่คุ้มนะ จริงๆ ซึ่ง skin ตัวอเลเตอร์เนี่ยเคยมานะคะ ในราคาประมาณ สองร้อย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คูปองนะ ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเกินก็คือแพงและ บางทีก็อาจจะมาในราคาร้อยกว่าๆนะ ซึ่งแล้วก็มาบ่อยมาก skin ในร้านค้าพเนจรอันนี้นะคะ มาทำการเดี๋ยวเราหมุนให้ดูหนึ่งครั้งนะ อ่ะก็จะได้เป็นแบบเช่านะคะ โอเคค่ะ ข้ามๆกันไปเถอะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวเรากดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ จะเป็นกิจกรรมล็อกอินสิบวันนะคะ รับไอเทมมากมาย ตอนนี้คือเรามาล็อกอินไปละ วันที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นประมาณนี้อ่ะ เรามาสนใจกันวันที่สิบดีกว่า วันที่สิบนะคะ จะได้เป็นตาอัญเชิญฮีโร่นะคะ เป็นฮีโร่เวเลสและไทยาเตะนะคะ อารามหรือลูกแก้วสามลูก ประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สกินไทยฟรีอะไรก็มารับกันนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ แค่เข้ามาล็อกอิน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับสายฟรีทุกท่านนะ แต่วงแหวนเวทเราแนะนำให้เราไปสุ่มนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มแบบคุ้มมาก ก็ลองไปสุ่มกันได้นะคะ ลองไปสุ่มดูของวงแหวนเวทนี่แหละ อ่ะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ก็จะเป็นสุ่มจนได้สกิน แล้วก็มีแบบเหมาะสำหรับสายฟรีด้วยนะคะ คลิปนี้ หรือว่าถือว่ารวมสาระเนื้อหาได้มากๆเลย ถ้าใครดูที่ยังใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ